สวัสดีค่ะ
นินจามองกล้องด้วยลูก
วันนี้พวกหนูจะพากันมาหากุ้งค่ะ
เหรอคะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้จะมีเหยื่อกุ้งแล้วก็ที่ใส่กุ้ง มีกุ้งกับมีใส่กุ้ง
ใช่ <laughs> จ้ามื้อนี้นี่พาเด็กน้อยมาใส่กุ้งจ้าน้ำบ่อจ้าเอาไปล่องเบิ่งจ้า ล่อลุ่นว่า สิได้บ่เนาะไปจ้าไปใส่กันจ้า
หอย
<laughs> พี่น้องจ้านี่ลงมานี่ก็พอแนวดีเลยนี่ อู้บักคอ เพิ่นบ่ทันได้แก่จ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่เพิ่นอันนี้ก่อนนี่ก่อนเนาะ หนูกินไหมคะพี่ลิน
กินค่ะ
<laughs> ไปจ้าไปใส่กุ้งกันจ้า อันนี้จ้าสิค่อยๆใส่ลงไว้แบบนี้ละจ้าเป็นบ่อธรรมชาติเนาะ อันนี้แหละ ใส่ไว้นะคะ หลังแรกแหกหมานบ่เนาะไปจ้าใส่อีกหลังจ้า ใส่อีกหลังจ้าไว้ปากน้ำนี่จ้านี่
น่าอะไรนะ
อุ้ยเหมือนมันไหลไปเลยนะคะ หนูมันจะร่วงค่ะ นี่จ้าอีกหลังจ้า นี่ก็สิใส่อ่าใส่น้ำแนวแบบนี้ละจ้าน้ำอ่าบ่อไปเรื่อยๆนะจ้าเนาะ จ้าใส่ไปเรื่อยๆตามแนวคลองแนวบ่อนี่เลยเด้อจ้า แล้วไปล่อรุ่นจ้าว่ามื้ออื่นนี่สิหมานบ่ ล่อรุ่นมื้ออื่นกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ในสิมายามกุ้งจ้าที่ในใส่ไว้ว่านจ้า โอ้บรรยากาศตอนเช้าจ้านี่ โอ้ ใส่ไว้เก้าหลังจ้าพี่น้อง มาจ้ะเรามายามกัน ว่าสิหมานหรือเปล่าเนาะ อายามกันก่อนจ้าเดี๋ยวนี้เอาขึ้นมาก่อนเนาะ อะปาก ปลา ปลาพี่น้องปลาคาบของ หลังที่สองจ้าหลังแรกว่างหันปลาคาบของได้หลายจ้ากุ้งกับพ่อมีอยู่จ้า อ่าไปเบิ่งกันข้างบนนะจ้าเนาะ นี่จ้าหลังแรกจ้า หลังที่สองจ้าเดี๋ยวในลองเทเบิ่งก่อนนะจ้าเนาะ นี่จ้าผลงานของในรอบแรกเนาะ เอ้ยสองหลังแรกจ้าเดี๋ยวในสิไปยามอีกจ้าเดี๋ยวลงไปยามกันจ้า โอ้ ปลาจ้าปลา เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งก่อนเนาะจ้า อีกหลังจ้า ก็ได้เล็กน้อยตึ้งๆกันไปเนาะจ้าเนาะ ดีดดองๆอยู่จ้า อ่า อีกหลังจ้าพี่น้อง ถ้าไปเทเทื่อเดียวเนาะจ้า โอ้ ปลาหลังนี้พอมีอยู่จ้า ดีดดับๆอยู่ไปเทข้างบนจ้า นี่จ้า ยามมาแล้วสี่ห้าหลังแล้วจ้าพี่น้อง ก็เริ่มได้พอก้อยแล้วจ้า อีกสามหลังจ้า ไปลุ้นกันว่านี่สิหมานอีกบ่ อีกสองหลังสุดท้ายจ้า พออีกหลังหนึ่งนี่เอาขึ้นไปว่างหันนี่ก็ได้อยู่จ้า บ่ได้หลายปานใด โอ้ หลังนี้ก็บ่ปานใดจ้า ดีดดับดับ สุดท้ายแล้วจ้าพี่น้อง อู้ ปลากระซิว <laughs> อ่า อู้ หลังนี้ได้งามกว่าหมู่อยู่จ้าพี่น้องเบิ่ง อู้ ไปจ้าไปเอาขึ้น อู้ หลังนี้คือได้หลายแท้ นี่จ้า หลังนี้เป็นรูปได้ อ่า ไข่กว่าหมู่จ้าพี่น้อง นุ้ยคิดว่าก็สิเป็นนำน้ำก็สิเป็นนำบริเวณ อ่า สิ่งแวดล้อมนำจ้า กับเป็นนำหัวอาหารหรือเหยื่อที่นุ้ยเฮ็ดไว้นำ ไปจ้าเทจ้า นี่จ้าผลงานของนุ้ยจ้าพี่น้องของมื้อนี้เนาะ ถือว่าได้อยู่จ้า ได้พอก้อยอยู่จ้า นี่กุ้งมีแต่ตัวงามๆ แต่นุ้ยก็เอาอีกะปูแล้วนุ้ยสิเลือกปลาออกจ้า เพราะว่าเราสิเอาแต่กุ้งเนาะ บู๊ย ตัวงามๆเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดบ้านเนาะจ้า ไปเลือกออกเบิ่งว่านี่สิได้กุ้งน้อยหลายปานใดเนาะ เจอกันอยู่บ้านจ้า นี่จ้าพี่น้องผลงานของมื้อนี้ของนุ้ยจ้า นี่ ถือว่าได้พอก้อยอยู่จ้านี่ ได้ก้อยใหญ่เลย นินจามาดูไหมคะ <laughs> คนน้อยเพิ่นเอาปลาคาบของเอาหยังนี่ไปให้ไก่ละจ้านี่ ไม่จับนะคะ อ่ะสวัสดีครับไหม เอาใหม่ เอาใหม่แม่ไม่เห็นค่ะ พูดใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ นินจามหาดื้อ <laughs> ตื่นแต่เช้าจ้าว่าสิแล่นไปนำแม่ แม่บ่ให้ไปนำ จ้า มื้อนี้นี่ก็พาไปหายาม อ่า กุ้งเนาะจ้า ไปใส่กุ้ง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ว่านุ้ยสิพาไปหาอยู่หากินทางใดเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า อาเพิ่งเบื่อนี่เด้อ